สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้ก็มา เอาใจสาย อุปกรณ์ตกปลาสักหน่อยนะผม ไม่ได้ลงอุปกรณ์ ยิ่งหนูเลย <laughs> ช่วงนี้ครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวมา ตามต่อครับผม โอเคครับผมมา ตามต่อนะผม วันนี้ก็ มาพูดถึงเรื่อง สาย PE ยี่ห้อ ญี่ปุ่นนะครับเขาเรียกว่าอะไร มาตรฐานญี่ปุ่นนะนี่ครับยี่ห้อนี้ สาย YGK นะครับผมเป็น multicolor นะครับ สีคละสีนะครับผมสีละ 10 เมตรนะครับนี่ก็จะมี เขียนบอกอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มันเป็นรุ่นเขาเรียกว่าอะไรอะ ถัก8 Jigman Ultra 2 นะครับ ตามกล่องเลยนะครับผมอันนี้ ยาว 200 เมตรนะ ยาว 200 เมตรนะครับผม แล้วก็ 40 ปอนด์นะครับผม หน้าตัดจะอยู่ประมาณ 0.23 มิลลิเมตรประมาณนี้แหละเพราะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ทำไมผมถึงมาพูดถึงเรื่องสายนี้นะครับ เพราะว่า ผมได้ลองใช้มาสักประมาณ 2 เดือนแล้ว นี่สายนี่ ผมก็จะมาเรียกว่าอะไรอะ มาเสนอแนะนะว่าสายดีหรือไม่ดีนะ ดีก็บอกว่าดีนะไม่ดีก็คือบอกว่าไม่ดีนะครับ นี่ เพราะว่าบางเจ้าที่คิดจะซื้อก็เดี๋ยวมาดูคลิปวิดีโอของผมก่อนก็ได้นะครับก่อนที่จะซื้อนะเพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจซื้อสายนะ สายญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ อันนี้นะผมจะออกมาเป็นเขาเรียกว่า ข้อด้อยข้อดีนะก็คือผมจะให้คะแนน10คะแนนนะ ทุกคนก็คือถ้าคนจะซื้อสาย PE ก็คือต้องรู้ว่าคุณสมบัติของสาย PE เนี่ยมันมีเยอะนะครับแล้วก็อันนี้ผมมาเป็นเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไร เป็นคะแนนออกมานะครับผมมันจะมีอยู่ประมาณ6ข้อนะ ก็คือมีคนอยากรู้คือ6ข้อตอนนี้คือต้องรู้นะครับ การเป็นขุยง่ายไหมนะครับผม ซึ่งยี่ห้อนี้นะครับ เป็นขุยง่ายไหมนะครับซึ่ง สายยี่ห้อนี้นะครับในราคาแบงค์เทานะครับผม1ใบนะครับผมนี่นะ ก็คือการเป็นขุยง่ายไหมนะครับ จาก10คะแนนผมให้แค่6คะแนนนะครับเป็นขุยง่ายพอสมควรนะนี่นะ ข้อที่2แรงเสียดทาน10คะแนนนี้ผมให้8คะแนนนะจาก10คะแนนนะในราคาประมาณนี้นะของสายยี่ห้อนี้นะ แรงเสียดทานก็คือเวลาเราไป วัดปลาเจอสวะเจออะไรเงี้ยครับมีการขาดง่ายไหมอะไรประมาณเนี้ย ผมลองใช้แล้วมันยังมีการขาดอยู่นะ ซึ่งมันไม่ควรที่จะขาดนะ อะไรประมาณเนี้ยผมก็ให้คะแนนประมาณ 8 นะ แรงดึงก็คือปริมาณการดึงของสายนะครับ ของสายตัวนี้นะ ผมให้ 8 เหมือนกันนะครับ เต็ม 10 นะ 40 ปอนด์น่าจะประมาณ 20 โล หรือประมาณตีเป็นลูกกลมประมาณ 18 โลประมาณนี้นะ อันนี้แรงดึงก็น่าจะโอเคอยู่ครับผม ให้ 8 นะครับ เต็ม 10 เหมือนกัน ถามว่าแล้วก็สีเรื่องสีนะครับนี่ เพราะว่าสายเป็นสาย multicolor เนาะ นี่เป็นสีสีนะ สีตกง่ายไหมนะครับ 10 คะแนนผมให้ 6 เหมือนกันนะครับ สายตกสีตกง่ายไหม ผมให้ 6 เพราะว่า ผมว่ามันสีตกง่ายเท่ากับสายพวกราคา ถูกๆเลยนะ ราคาประมาณ200-300เลยนะ แล้วก็เรื่องสายนุ่ม ถ้าสายนุ่มนี่ให้ 10 เต็ม 10 นะ แล้วก็สายเล็กหน้าตัด นะครับ ผมให้ 10 เต็ม 10 เหมือนกัน ถ้าใครมาดูคลิปนี้ก็ลองตัดสินใจว่าจะซื้อสายยี่ห้อนี้มาใช้ครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลในวิดีโอนี้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการซื้อนะ เพราะว่าราคาก็ค่อนข้างที่จะสำหรับผมแพงนะ สามารถซื้อสายของยี่ห้อ ไทยๆของเราได้ 3 ม้วนเลยนะครับ โอเคประมาณนี้ครับผม ถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ